ไปต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวครับ เราไปอัปเดตสาวคนนี้อนุโมทนาบุญกันหน่อยนะครับสำหรับนักร้องคนนี้เลยพี่จิ้งหรีดขาว วงศ์เทวัญครับ ที่ถือว่าตอนนี้เนี่ย เป็นสายมูและสายบุญอีกด้วยคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพพร้อมกันเลยครับ นักร้องนางเอกลิเกขวัญใจแฟนๆนะครับ นั่นก็คือพี่จิ้งหรีดขาว วงศ์เทวัญครับ ที่มักจะเห็นพี่จิ้งหรีดขาวเนี่ยถูกลอตเตอรี่บ่อยมาก ถ้าจะนับกันเนี่ยจริงๆแล้วก็ถือว่าปีหนึ่งเนี่ยถูกกันหลายงวดติดต่อกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่านักร้องสาวคนนี้เนี่ยเป็นนักร้องสายมูหรือเปล่า หรือที่ชอบเข้าวัดทำบุญแถมมีเครื่องรางของขลังนะครับ ที่ทำให้โชคดีเนี่ยถูกรางวัลบ่อยๆ หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ที่แน่ๆครับ อานิสงส์จากการปล่อยปลาที่ถือได้ว่าเป็นกิจวัตรประจำวันทุกวันเลยนะ ย้ำนะฮะ เป็นกิจวัตรประจำวันที่ทำกันทุกวันทุกวันนะ ในวงเล็บที่ว่างด้วยนะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจอะไรเนี่ย ก็จะไปซื้อปลาหน้าเขียงในตลาดนะครับ ทั้งปลาช่อนปลาดุก แล้วก็มาปล่อยเพื่อไถ่ชีวิตปลาเหล่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องสายบุญตัวยง ที่ทั้งทำบุญและทำทานเนี่ยไม่เคยขาดจริงๆนะครับอ่ะยังไงทางลูกทุ่ง Station TV ก็อนุโมทนาบุญไปยังพี่จิ้งหรีดขาวกันด้วยนะครับ สาธุครับ